จากวิดีโอตอนก่อนๆเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับตารางธาตุและธาตุมาบ้างแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับโมเลกุล เราสามารถเขียนสูตรแทนโมเลกุลซึ่งเรียกว่า molecular formula หรืออีกวิธีหนึ่งในการเขียนก็คือเขียนด้วยสูตร empirical เรามาดูกันว่า empirical หมายถึงอะไรกันก่อนนะคะ empirical หมายถึงได้มาจากการทดลอง ซึ่งก็เกิดขึ้นกับประสบการณ์ ถ้ามีคนบอกว่าเขาหาค่า x y หรือ z แบบ empirical ก็จะหมายความว่าเขาก็จะได้ค่า x y and z มาจากการทดลอง ส่วนสูตรโมเลกุลจะเป็นจำนวนอะตอมที่แท้จริงที่มีอยู่ในโมเลกุลนั้นๆนะคะ สูตร empirical ก็จะเป็นค่าที่นักวิทยาศาสตร์รู้กันมานานแล้วจากการทดลอง ยกตัวอย่างเช่น เบนซีนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างของเบนซีนกันเบนซีน เบนซีนประกอบด้วยคาร์บอนหกตัว ไฮโดรเจนหกตัว ดังนั้นสูตรโมเลกุลของเบนซีนก็คือ ซี หก เอช หก เมื่อ สองร้อย ปีก่อน เรายังไม่มีความรู้เรื่องอะตอมมากเท่ากับสมัยปัจจุบัน ในสมัยนั้นนักวิทยาศาสตร์พบว่าอัตราส่วนระหว่างคาร์บอนกับไฮโดรเจนเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งก็คือทุกๆคาร์บอนจะมีไฮโดรเจนหนึ่งตัวนะคะ เราสามารถเปลี่ยนสูตรโมเลกุลไปเป็นสูตร empirical ได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงใช้ตัวหารร่วมมากหรือหอรมอที่เรารู้จักตั้งแต่สมัยเรียนในชั้นประถมนะคะ ของอะตอมทุกชนิดที่ประกอบมาเป็นโมเลกุลนั้นๆ มาหารด้วยจำนวนอะตอมทั้งหมดของโมเลกุลนั้น ตัวอย่างเช่น ตัวหารร่วมมากของ หก กับ หก ก็คือ หก ดังนั้น หก หาร หก ก็จะได้ หนึ่ง สูตร empirical ของเบนซีนจึงเป็น ซี เอช แต่ในทางกลับกันการเปลี่ยนสูตร empirical เป็นสูตรโมเลกุลแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าเราเสียข้อมูลไปแล้ว เราไม่รู้ว่ามันเป็น ซี หก เอช หก นะคะหรือ ซี สอง เอช สอง หรือเปล่า เพราะว่าสูตรอย่างง่ายของมันก็จะเป็น ซี เอช เหมือนกันนะคะในสูตรโมเลกุลและสูตร empirical แล้วเนี่ยยังมีสูตรโครงสร้าง สูตรโครงสร้างจะแสดงว่าอะตอมต่างๆจับตัวกันอย่างไร เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะเบนซีน โดยทั่วไปสูตรโครงสร้างของเบนซีนก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะเห็นเบนซีนอีกมากในเรื่องของเคมีอินทรีย์ โครงสร้างของเบนซีนจะเป็นลักษณะหกเหลี่ยมที่มีมุมเป็นอะตอมของคาร์บอนนะคะ ในที่นี้ก็จะแสดงด้วยสีเหลืองนะคะ ดังนั้นนี่ก็คือคาร์บอนหมดเลย แล้วก็มีพันธะคู่ทุกๆ คู่เว้นคู่แบบนี้ แล้วก็ยังมีพันธะเดียวกับไฮโดรเจน แสดงด้วยสีม่วงแดงนะคะ ค่ะ เขียนครบแล้ว ซึ่งนี่ก็คือสูตรโครงสร้างใช่ไหมคะ ซึ่งสามารถบอกได้ว่าแต่ละอะตอมมีปฏิกิริยากับอะตอมอื่นอย่างไร ในขณะที่สูตรโมเลกุลจะบอกเพียงว่ามีอะตอมกี่ชนิด และชนิดละกี่ตัวในโมเลกุลนั้น และสูตร empirical ที่บอกเพียงอัตราส่วนระหว่างอะตอมต่างๆในโมเลกุลนั้น ทีนี้เรามาดูตัวอย่างอีกสักอย่าง อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นว่าน้ำก็แล้วกัน ทุกคนคงจะรู้สูตรโมเลกุลของน้ำกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เอช ทู โอ แล้วสูตร empirical ของน้ำล่ะคะ เรารู้ว่าออกซิเจนหนึ่งตัวจะมีไฮโดรเจนสองตัว เราก็หาตัวหารร่วมมากของสองกับหนึ่ง ตัวหารร่วมมากของสองกับหนึ่งก็คืออะไรคะ ก็คือหนึ่งใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็หารด้วยเราจะได้ เอช ทู โอ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสำหรับน้ำ น้ำจะมีสูตรโมเลกุลกับสูตร empirical เดียวกัน ทีนี้เราลองมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่ง ซัลเฟอร์ ซัลเฟอร์มีอะตอมแค่ชนิดเดียวนะคะ เราจะเขียนซัลเฟอร์แบบนี้ เเดี๋ยวขอลบนะคะ รู้สึกจะไม่ใช่ เขียนเอาเขียนแค่ S U L แล้วกันนะคะ แล้วก็ F U R ส่วนโมเลกุลก็คือ เอส แปด เอส แปด ก็จะมีโครงสร้างเป็นแปดเหลี่ยม สำหรับสูตร empirical ของซัลเฟอร์ก็คือ แปดหารแปดได้หนึ่ง ดังนั้นมันก็คือ S นะคะ เราก็จะได้ H แบบนี้ โอเค เราลองมาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ กลูโคส ส่วนโมเลกุลของกลูโคสก็คือ ซี หก เอ่อ เขียนผิดนะคะ ขอลบก่อน ซี หก เอช สิบสอง และ โอ หก ซึ่งก็คือคาร์บอนทุกๆหกตัว จะมีไฮโดรเจน สิบสอง ตัว และออกซิเจน หก ตัว ตัวหารร่วมมากของ หก และ สิบสอง ก็คือ หก ดังนั้นเราก็หารด้วย หก ก็จะได้ หนึ่ง คาร์บอน สอง ไฮโดรเจน และ หนึ่ง ออกซิเจน ตอนนี้เราก็รู้เกี่ยวกับสูตร empirical สูตรโมเลกุล และสูตรโครงสร้างกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าสูตรที่เรารู้จะเอามาใช้อะไรได้บ้าง อย่างแรกก็คือเราสามารถที่จะหามวลโมเลกุลค่ะ ซึ่งเรามีตารางธาตุอยู่ที่ข้างล่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ตารางธาตุกัน แต่เรามาเขียนตรงนี้กันก่อนแล้วกันนะคะ เราสามารถหามวลโมเลกุลได้จากผลรวมของมวลของทุกอะตอมในโมเลกุลนั้น ตัวอย่างเช่น เราจะหามวลโมเลกุลของเบนซีน เรากำลังจะหาเบนซีนนะคะ ซึ่งถ้าเราจะหาโมเลกุลของเบนซีน นั้นเราก็จะต้องหาจากมวลอะตอมของคาร์บอนหกตัว รวมกันกับโมเลกุล เอ่อ รวมกันกับมวลอะตอมของไฮโดรเจนหกตัว โอเค ลองมาคำนวณกันจริงๆดูนะคะ เบนซีน ซี หก เอช หก เอาล่ะค่ะ ทีนี้เราก็ต้องทราบมวลของคาร์บอนแต่ละตัว เราก็มาดูที่ตารางธาตุที่บอกไว้เมื่อสักครู่นะคะ ตารางธาตุนี้เอามาจากเว็บไซต์ของ ของ Los Alamos National Laboratories นะคะ เลขที่อยู่ด้านบนก็คือเลขอะตอม มวลอะตอมก็คือมวลของโปรตอนบวกกับมวลของนิวตรอนนะคะ ในคาร์บอนมีโปรตอนหกตัว ส่วนนิวตรอนก็มีหกตัวเหมือนกันนะคะ แล้วทศนิยมนี้มาจากไหนล่ะ อย่างที่กล่าวมาแล้วว่ามวลอะตอมได้มาจากการเฉลี่ยของทุกๆไอโซโทป เนื่องจากบนโลกของเรานี้มีคาร์บอนสิบสี่น้อยมาก ดังนั้นพอเฉลี่ยแล้วก็เลยได้ค่าใกล้เคียง สิบสอง มากๆนะคะ ก็เลยได้เป็น สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง คาร์บอน มี คาร์บอนของเราก็จะมี สิบสอง มวลอะตอม หรือ Atomic Mass Unit เราจะใช้ตัวย่อว่า เอ เอ็ม ยู นะคะ สิบสอง มวลอะตอมที่เป็นส่วนที่เล็กๆมากๆของกิโลกรัม ซึ่งเราจะพูดถึงเรื่องนี้ในวิดีโออื่นนะคะ แล้วไฮโดรเจนล่ะ ไฮโดรเจนก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ลองมาดูที่ตารางธาตุกันอีกรอบ ไฮโดรเจนมีมวลอะตอมประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์แปด ก็จะมีเลขอะตอมคือหนึ่ง นะคะ ส่วนมวลอะตอมก็ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด ซึ่งก็หมายความว่าไฮโดรเจนบนโลกนี้ไม่มีนิวตรอน ไฮโดรเจนเป็นนิวเคลียสที่น่าสนใจนะคะ ตรงที่มันมีแค่โปรตอน ถ้าเรา ionize ไฮโดรเจน เราเอาอิเล็กตรอนของไฮโดรเจนออกไป เราก็จะเหลือแต่โปรตอน ซึ่งไม่ต่างอะไรกับไฮโดรเจนไอออน ดังนั้นไฮโดรเจนมีมวลอะตอมเป็นหนึ่งถูกต้องไหมคะ แล้วมวลโมเลกุลของเบนซีนจะเป็นเท่าไหร่ ลองนึกด้วยนะคะ ซึ่ง เราก็จะหาจาก หก คูณมวลอะตอมของคาร์บอน ซึ่งก็คือ สิบสอง บวกกับ หก คูณมวลของไฮโดรเจนก็คือ คือหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่า เจ็ดสิบสอง บวกหก โล ซึ่งเท่ากับค่ะ เจ็ดสิบแปด ถ้าหากเราจะหาเปอร์เซ็นต์ของคาร์บอนในเบนซีนล่ะ คาร์บอนในเบนซีนมีมวลอะตอมเท่ากับ เจ็ดสิบสอง แล้ว เจ็ดสิบสอง นี้คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ ก็จะหาจาก เจ็ดสิบสอง หารด้วย เจ็ดสิบแปด เอาละค่ะ เราลองมาใช้เครื่องคิดเลขกันนะคะ ว่า เจ็ดสิบสอง หารด้วย เจ็ดสิบแปด นั้นเท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวหาเครื่องคิดเลขก่อนนะคะ ต้องไปดูฟังก์ชัน ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ไปที่โหมดของ calculator นะคะ จากนั้นเราจะมาคำนวณกันว่า เจ็ดสิบสอง หาร เจ็ดสิบแปด เราก็จะได้ ศูนย์จุดเก้าสองสาม หรือก็คือ เก้าสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้น ส่วนที่เหลือก็คือ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องเป็นของไฮโดรเจนนะคะ เราลองมาหามวลโมเลกุลของสารข้างล่างดูอีกนะคะ มวลโมเลกุลของน้ำเป็นเท่าไหร่คะ เรากลับไปที่ตารางธาตุหรืออาจจะนึกได้นะคะ ไฮโดรเจนมีมวลอะตอมเท่ากับหนึ่ง แล้วออกซิเจนล่ะคะ ออกซิเจนมีมวลอะตอมเท่ากับ สิบหก นะคะ สังเกตดูนะคะ สิบหก เป๊ะเลย ดังนั้นออกซิเจนบนโลกมี หก โปรตอนและ หก นิวตรอน โอ้ขอโทษนะคะ เป็น แปด โปรตอนและ แปด นิวตรอนค่ะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า สองคูณหนึ่ง นะคะ สองคูณหนึ่ง บวกกับ สิบหก ก็จะได้ สิบแปด ถ้าเราจะหาเปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนในน้ำ เราก็จะต้องทำยังไงคะ เราก็จะเอา สิบหก หารด้วย สิบแปด ถูกต้องไหมคะ เราจะมากดเครื่องคิดเลขกันอีกครั้งหนึ่ง เราปัดเป็น แปดสิบแปดจุดเก้า นะคะ นะคะ จากเครื่องคิดเลขเราก็จะปัดเป็น แปดสิบแปดจุดเก้า ดังนั้นส่วนประกอบของน้ำส่วนใหญ่ก็จะเป็นออกซิเจน นี่ขนาดว่าเรามีไฮโดรเจนสองตัวทุกๆออกซิเจนหนึ่งตัวแล้วนะคะ แต่มวลอะตอมของออกซิเจนมากกว่าไฮโดรเจนมาก จนส่วนประกอบส่วนใหญ่ของน้ำก็คือออกซิเจน ในวิดีโอถัดไปเราก็จะแสดงให้เห็นว่าถ้าเรารู้เปอร์เซ็นต์ของสารในโมเลกุล เราจะคำนวณกลับว่ามีสารนั้นกี่อะตอมได้อย่างไร เราก็จะมาพูดเรื่องตารางธาตุกันนิดนึงนะคะ ว่าทำไมโลหะบางชนิดถึงนำไฟฟ้าได้ดี แต่บางชนิดนำไฟฟ้าได้ไม่ดี ในช่องสีเขียวนี้เราเรียกว่าเป็น transition metal นะคะ เดี๋ยวเราจะสนใจมาดูที่เหล็กนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูเหล็กทองแดงทองและเงินกัน ซึ่งธาตุทั้งสี่มีความเป็นโลหะมากกว่าธาตุอื่น แต่ทำไมมันมาอยู่ในช่องของ transition ได้ ลองคิดกันด้วยนะคะ ช่องสีแดงนี้เป็นโลหะ แต่จริงๆแล้วบางแห่งก็เรียกว่าเป็นโลหะอ่อนนะคะ ที่เป็นโลหะอ่อนก็เพราะว่าที่อุณหภูมิสูงๆมันไม่มีความเป็นโลหะเลย เวลาที่เราพูดถึงความเป็นโลหะก็คือธาตุที่ชอบให้อิเล็กตรอน ซึ่งธาตุที่ชอบให้อิเล็กตรอนก็จะอยู่ตรง ตรงตรงทางซ้ายล่างนี้นะคะ ส่วนขวาบนก็ไม่ค่อยจะยอมให้อิเล็กตรอน เราเรียกว่าเป็น electronegative electronegative ดังนั้นมันเลยมีความเป็นโลหะน้อยที่สุดในธรรมชาตินะคะ